สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวนะครับวันนี้มีประเด็นการเมือง ที่น่าจะต้องถอดสลักกันหลายเรื่องนะครับแต่ว่าเรื่องร้อนที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องที่ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง วันนี้จะนัดตัดสินคดีใบแดงของคุณบุญจงวงศ์ไตรรัตน์นะครับสสของพรรคภูมิใจไทย ซึ่งก็ปรากฏว่าวันนี้มีความชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะครับว่าศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง อ่านคำพิพากษา ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งยื่นคำร้องขอให้ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง มีคำสั่งเพิกถอนการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และตัดสิทธิ์ทางการเมืองนายบุญจงวงศ์ไตรรัตน์นะครับกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทย ในฐานะ ในฐานกระทำผิดพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสและการได้มาซึ่งสว พุทธศักราช 2550 มาตรา 53 วงเล็บ 1 วงเล็บ 3 และวงเล็บ 4 เรื่องนี้ก็มีที่มาถ้าจะย้อนกลับไป ไม่ใช่การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านพ้นไปนะครับแต่ว่าเป็นการเลือกตั้งซ่อม ในเขต 6 จังหวัดนครราชสีมาซึ่งคุณบุญจงวงศ์ไตรรัตน์ก็เป็นผู้หนึ่งที่ลงเลือกตั้งซ่อมด้วยนะครับ ก็การเลือกตั้งดังกล่าวนั้นก็จัดขึ้นในวันที่ 12 ธันวาคม 2553 ก่อนที่รัฐบาลจะประกาศยุบสภาและจัดให้มีการเลือกตั้งใหญ่นะครับโดยคุณบุญจง ถูกร้องว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง กับกิจกรรมสัมมนา นะที่อำเภอโดยมีราษฎรอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะครับ ได้มีข้าราชการที่เป็นพัฒนาการของจังหวัดนั้นนำไป อบรมที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง นะแล้วก็จำนวน 300 คนนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็มีการแจกของขวัญของรางวัลกันในงานสัมมนาดังกล่าว ปรากฏว่าศาลก็ ทางกกต.นะครับได้ให้ใบแดงคุณบุญจงแล้วก็ตามกระบวนการก็คือส่งให้ศาลฎีกาแผนก คดีเลือกตั้งนะครับแล้วก็ศาลก็ได้อ่านคำพิพากษาก็ยกคำร้องนะครับ โดยศาลได้พิจารณาให้ยกคำร้องด้วยเหตุว่าหลักฐานไม่เพียงพอ นะที่จะระบุได้ว่านายบุญจง ได้กระทำผิดตามที่ถูกกล่าวหาโดยมีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมสัมมนาผู้นำชุมชนตามที่ได้มีผู้ร้องนะครับก็เป็นอันว่า ข่าวที่วิตกกังวลหรือว่าจับตา ติดตามสถานการณ์กันว่าถ้าหากว่าคุณบุญจงวงศ์ไตรรัตน์ นะศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง ตัดสินว่ามีความผิดแล้วก็จะต้องถูกตัดสิทธิ์5 ปีนะเนื่องจากว่ามีฐานะเป็นกรรมการบริหารของพรรคภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นโดยกระบวนการแล้วก็ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนั้นทางกกต.ก็จะต้องมีการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวน แล้วก็เพื่อที่จะพิจารณาว่าจะต้องยุบพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ นะถ้าหากว่ามีมติยุบพรรคก็จะต้องส่งไปที่อัยการสูงสุดเพื่อส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากคดีที่ผ่านๆมากรรมการบริหารโดนตัดสิทธิ์5 ปี โดยมากแล้วก็จะต้องโดนยุบพรรคกันนะไม่ว่าจะเกิดจาก กรณีพรรคพลังประชาชนหรือว่าพรรคมัชฌิมาธิปไตยพรรคชาติไทยในอดีตก็ล้วนแล้วแต่เป็นมาอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็เชื่อกันว่าถ้าหากว่าศาลลงคุณบุญจงรับรองได้ว่าภูมิใจไทยก็คงจะอยู่ในสถานการณ์ที่มีโอกาสที่จะถูกยุบพรรคนะครับก็มีเรื่องราวที่ เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับว่าอาจจะต้องมีการแยกตัวถึงจังหวะที่ กลุ่มของคุณสมศักดิ์เทพสุทินบางกลุ่มก็อาจจะต้องถือโอกาสตอนนี้ก็แยกสลายกันไปนะครับไปหาที่สังกัดใหม่อาจจะไปรวมกับพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรครัฐบาลก็เป็นไปได้นะฮะเพราะว่า ก็ดูเหมือนว่าในขณะนี้แม้ว่าจะยังเป็นภูมิใจไทยอยู่ก็มีข่าวว่าก็มีการต่อสายไปที่พรรคเพื่อไทยกันอยู่พอสมควรนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งแหละครับที่เป็นเรื่องร้อนในวันนี้ก็เป็นอันว่าชัดเจนนะครับ ก็พรรคภูมิใจไทยก็คงจะไม่ต้องก้าวไปสู่กระบวนการหรือขั้นตอนของการยุบพรรคนะเพราะว่าศาลก็ยกคำร้องกรณีคุณบุญจงไปเรียบร้อยนะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็วันนี้ที่ประชุมครม.สัญจรก็ได้ผ่านความเห็นชอบเรียบร้อยนะครับเป็นเรื่องที่ทางกระทรวงพาณิชย์นะก็มีโครงการที่สำคัญ2โครงการเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนในเรื่องของค่าครองชีพนะครับโครงการหนึ่งก็คือโครงการธงฟ้าลดค่าครองชีพ ก็จะใช้งบประมาณ300 บาทนะครับก็จะไปจัดมหกรรมธงฟ้าขายสินค้าราคาถูกนะจะมีการจัดงานตลอดปีนี้นี่อีกหลายจุดหลายที่นะครับส่วนที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็เป็นโครงการที่ท่านรักษาการโฆษกรัฐบาลท่านเรียกว่าเป็นโครงการโชห่วยช่วยชาติ คือกระทรวงพาณิชย์เองจะไป จัดตั้งนะครับ1ร้านค้า1ชุมชนจะจัดตั้งทั่วประเทศเนี่ยให้ได้ประมาณ 10,000 ร้านค้าด้วยกันนะครับโดยจะตั้งชื่อร้านค้านี้ว่าร้านถูกใจ นะร้านค้านี้ก็จะขายสินค้านะครับก็คืออาหารราคาถูกนะตามราคาแนะนำของกระทรวงพาณิชย์นะตั้งแต่25 บาท 30 บาทจะมีทั้งหมดประมาณ 10-20 เมนูแล้วก็จะมีสินค้าจำเป็นนะครับข้าวสารน้ำปลาผงซักฟอกเนี่ยอีกทั้งหมดประมาณ20 รายการด้วยกันอันนี้จะใช้งบประมาณ 1,320 ล้านบาทนะครับโดยในช่วงแรกเดือนเมษายนนี้จะมีการเปิดร้านค้าถูกใจนะโชห่วยช่วยชาตินี่ 2,000 แห่งก่อนในกรุงเทพและปริมณฑลหลังจากนั้นพฤษภาก็จะขยายออกไปทั่วประเทศอีก 8,000 แห่งด้วยกันรวมเป็น 10,000 แห่งนะครับนี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในที่ประชุมครม.สัญจรวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้าเรามีแขกที่จะมาช่วยให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับกรณีที่ถนนกรุงเทพจู่ๆก็เกิดนะทรุดตัวลงไปนะจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในพื้นที่อื่นๆหรือไม่เดี๋ยวเราจะมาฟังมุมมองของวิศวกรซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ ที่จะมาไขข้อกังขาครับสักครู่ครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ www.bangkokvoice.com